ต่อไปเราจะคั้นตัวขมิ้นต่อ เทน้ำใส่ลงไป
น้ำเปล่านะจ๊ะเด็กๆ
ใจเย็นๆค่ะรอหนูด้วย
จะ <laughs> ไม่รอแล้วไม่รอแล้วอ่า
เชฟแบ่งเชฟจะลืมของตัวเองด้วยนะ
เออลืมเลยเนี่ยให้แต่เด็กๆเดี๋ยวลืมของตัวเอง
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ
พนมรุ้งครัวพริกขี้หนู
สวัสดีครั
ครับ
บและนี่ก็คือรายการ
พนม
พนมรุ้ง
พนมรุ้ง
รุ้ง
ครัวพริกขี้หนู
ครัวพริกขี้หนู รายการนี้นะครับจะพาน้องๆหนูๆทุกคนนะครับเข้าครัวฮะไปทำเมนูที่แสนง่ายอร่อยแต่ว่าไม่รู้นะครับว่าคือเมนูอะไรเพราะว่าเป็นเมนูลับนะครับผมเอ็ดดี้เฮงครับมาพร้อมกับ
เชฟแป๊ะครับ
นี่แต่ว่าเรายังมีหนูๆอีกสองคนมาด้วยครับนั่นก็คือน้อง
อ่า
น้องลิชชี่ค่ะอายุเจ็ดปี
มาจากไหนยังไงครับเล่าให้ฟังกันหน่อยเร็ว
จาก
ตอนนั้นนะคะหนูอยู่บ้านแล้วก็จากนั้นหนูก็มาที่นี่นะคะ
ประวัติ ดีเคยทำอาหารไหมครับ
เคยแต่หั่นผักช่วยช่วยคุณแม่ทำ
อ๋อหั่นผักเสร็จคุณแม่จะทำอะไรเรื่องของคุณแม่เลย
ค่ะค่ะ
เอาโอเคนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูฝั่งผมไม่น้อยหน้าแน่นอนน้องชื่ออะไรครับ
อ่ะ
ชื่อน้องมินิค่ะอายุแปดปีค่ะ
แล้วแล้วเป็นมายังไงถึงถึงได้มาเนี่ยฮะ
มาจากคอนโดมาจากคอนโดค่ะ
อ๋อ ปกติน้องน้องมินิเนี่ยทำกับข้าวเองที่บ้านหรือเปล่า
ส่วนใหญ่จะเป็นขนมมากกว่าค่ะ
อ๋อเป็นขนมด้วยสายหวานเราจะมาทำของหวานกันพอดีเลยของหวานตัวเนี้ยเป็นผลไม้หน้าร้อนของประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าเป็นพระเอกกันเลยทีเดียว
พูดแล้วเบาหวานขึ้นเลย <laughs> มาดูวัตถุดิบตรงหน้ากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับผมมา
อ่ะ แล้วน้องๆทราบไหมว่าสีเขียวเนี่ยมันคืออะไรตัวแรก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอ อมันคือใบเตยนั่นเองใบเตยเราเอามามามาหั่นมาสับตัวต่อไปนะครับมันคือขมิ้นนั่นเองตัวต่อไปดอกอ่ะ
ดอกอัญชัน
โอ้ โห
เกลือค่ะน้ำตาล
เกลือ น้ำตาลนี่คือข้าวเหนียวนะครับเด็กๆตัวต่อไปเป็นน้ำขาวๆสีขาวๆนี่หัวกะทินั่นเองต่อไปครับนี่ครับ
มะม่ว
มะม่วง
ง
มะม่วงสีอะไร
มะม่วงสีเหลือง
แล้วมันม่วงสีอะไร
สีม่วง
เออทำไมมะม่วงสีเหลืองอะ
เออ
ไปไม่ถูกแล้วค่ะ
อ๋อไม่รู้
ไป
ก่อนจะเริ่มการแข่งขันทำเมนูลับนะครับมาฟังกติกากันก่อนดีกว่านะครับ
กาครับกา กา
กติกานะครับผมนะข้อหนึ่งนะน้องๆจ๋าต้องฟังครับแล้วก็ทำตามเชฟบอกสองครับคือห้ามแอบดูกันนะครับข้อสามครับพอเชฟบอกว่าเสร็จแล้วสิบวิปุ๊บเราต้องวางมือวางเครื่องมือเลยนะครับข้อสี่นะครับเมื่อตรงไหนติดขัดมันยากเกินไปสามารถกดปุ่ม เรียกคุณพ่อคุณแม่มาช่วยได้ครับมีเวลาให้เพียงแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นนะครับผมตอนนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมที่สุดของที่สุดเลยค่ะ
ที่สุดของที่สุดนะครับมินิครับ
สุดยอด มินี่ครับ
ที่สุดของที่สุดของที่สุดของที่สุดค่ะ
อ่า มาเหนือกว่ามาเหนือกว่า
เรื่องว่ายอมไหม ส่วนเชฟแป๊ะนะครับ
พร้อมครับนี่
นี
่
ถ้าพร้อมนะครับผมก็นับนะครับผมสาม สองหนึ่งเริ่มเลยครับ
ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะคั้นน้ำคั้นน้ำหยิบใบเตยมาก่อนนะครับเด็กๆหยิบใบเตยมาก่อน
อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะเอาใบเตยนะครับมาปั่นเพื่อจะคั้นน้ำเชฟคั้นให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะแจกให้กับเด็กๆ นะครับแล้วก็
ชอบมากอันนี้เป็นสีธรรมชาติอะเชฟ
สีธรรมชาติเป็นกลิ่นธรรมชาติด้วยไม่ได้ตกแต่งหรือเสริมอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นดีต่อสุขภาพเห็นไหมครับสีจะเขียวสวยนวลเชียว แล้วมีกลิ่นหอม อ่า
เชฟแบ่งเชฟจะลืมของตัวเองด้วยนะ
เออลืมเลยเนี่ยให้แต่เด็กๆเดี๋ยวลืมของตัวเองเดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้ก่อนต่อไปเราจะคั้นตัวขมิ้นต่อเอามาละลายน้ำแล้วก็กรองออกใส่ลงไปเลยในในชามของเรา โอเคต่อไปนะครับเอาน้ำเทน้ำใส่ลงไป
น้ำเปล่านะจ๊ะเด็กๆ
นิดหน่อยพอนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะระวังมือจะไปโดนนะเด็กๆแล้วก็คนๆเราช้อนคนๆ กลิ่นเป็นไงครับมินิลองดมลองดมดู
อือหือหายหวั่นเลยลูก
กลิ่นต่างจากใบเตยค่ะ
กลิ่นต่างจากใบเตยแล้วต่อไปนะครับก็เอาชามเล็กๆของเราเนี่ยมาแล้วก็เอาผ้าขาวบางอีกหนึ่งผืนมาวางรองไว้แล้วก็เทลงไปเลย
จะจะ อ๋อ
อ่าแล้วเราก็ทำการคั้นก็คือบีบน้ำออกนั่นเอง
นี่นี่เรียบร้อย
เราก็จะได้น้ำขมิ้นที่เราคั้นออกมาแล้วนะครับ
ตอนนี้ได้สองสีแล้วเชฟ
ใช่แล้วครับเหลือขาดอีกสีหนึ่งก็คืออัญชันเองอัญชันจะเอาสีมันออกมายังไงก็ต้องใช้น้ำร้อนตอนนี้ก็เทเลยครับเทน้ำเทน้ำลงในหม้อเทนิดเดียวพอประมาณหนึ่งเซน นิดเดียวนิดเดียว
พอยังคะ
อย่า <laughs> โอเคต่อไปนะครับแล้วก็เปิดเตาตอนนี้เราก็รอรอรอน้ำเดือดรอน้ำให้เดือดครับโอเคของมินิได้แล้วครับของมินิใส่ดอกอัญชันลงไปเลยใส่ไปในหม้อ
รอให้เดือดนะครับใช่ไหมเชฟ อ๋อควันก็มาแล้วใช่ไหม
ครบสามสิบวินาทีแล้วนะครับปิดเครื่องได้เลยเสร็จปุ๊บก็เตรียมผ้าขาวบางวางไว้ที่ชามนะครับอ่า
อุ้ย เชฟครับขั้นตอนนี้เหมือนจะยากไปครับเอาน้ำร้อนมาคั้นอย่างนี้ฮะ
ใช่ใช่
ไหวไหมลูกไหวนะอ้าวขอตัวช่วยนะครับคุณพ่อเข้ามาเลยครับขั้นตอนนี้
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรครับคุณพ่อช่วยคั้นเลยครับ
ไปเร็วเร็วเร็ว
อ่า
เดี๋ยวจะร้อนด้วย แปดเจ็ด
หก
หกห้าสี่
สี่สามสองหนึ่ง
โอ้เล่นเองเล่นคุณพ่อด้วยศูนย์หมดเวลาครับคุณพ่อขอบคุณครับมินิไหวไหมลูก
ไม่ไหวค่ะ
โอ้โหไม่ไหวงั้น
ขอตัวช่วยเหมือนกัน
ตัวช่วยงั้นเรียกคุณแม่เลยครับมาเลยคุณแม่เข้ามา
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
คุณแม่เข้ามาแล้วครับขั้นตอนนี้อาจจะแบบน้ำร้อนนิดนึงนะฮะ น้ำร้อนนะฮะ ยังเหลืออีกครับห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาแล้วครับโอ้เราร้องไห้ต้องจากกันแล้วลูกเชฟครับตอนนี้ได้สามสีสวยงามมากเลย
เรียบร้อยแล้วครับเราสามสีพร้อมแล้วแล้วสังเกตเห็นด้านหน้านะครับมีข้าวสามถ้วยเหมือนกันมันยังไง
ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมเชฟเอามาสามถ้วยอ๋อเพราะว่ามีน้ำสามสี
อ่า ถูกต้องเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเนี่ยใส่ลงไปถ้วยละสีถ้วยละสี
อ่ะครับเริ่มจาก
อ่ะตัวแรกขอเริ่มจาก
สีเขียวมาเลยจ้า
สีเขียวสีเขียวนะเด็กๆเทใส่ในชามข้าวลงไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้าย
อืมชุ่มเลย
อืม หลังจากเทเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักข้าวไว้ให้ข้าวมันติดสีช่วงนี้เราก็จะปล่อยเด็กๆไปเล่นกันก่อน
ครับ
รวดเร็วเหลือเกิน
เชฟครับประมาณกี่นาทีครับอืม
ประมาณสามชั่วโมงดีกว่า
อ่าก็เดี๋ยวเราสามชั่วโมงปั๊บเราจะตามเด็กกลับมานะครับตอนนี้ไป
อ่าได้ครับ
เล่นกันเลย
เย้เอาละครับระหว่างที่เราให้เด็กๆไปเล่นกันเราก็จะมาทำน้ำกะทิไว้รอดีกว่า
เราจะไปแอบกินกันก่อน
ใช่ไม่ให้เด็กๆได้กินเลย <laughs> ไม่ใช่มันมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอันตรายสำหรับเด็กๆ
อ๋อ คือจริงๆขั้นตอนนี้ถ้าเกิดเชฟแนะนำคือให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย
ใช่ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดีกว่าเราก็นำหัวกะทิที่เราเตรียมไว้มาเนี่ยครับใส่ลงไปในหม้อเลย ตัดหวานหน่อยด้วยเกลือเกลือจะช่วยชูรสชาติของกะทิของความหวานเนี่ยขึ้นมาปึ๊บตัวต่อไปสุดท้ายนะครับคือ
อืม
น้ำตาลน้ำตาล
ก็
เรียบเป็นอันเรียบร้อยพอใส่เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟเบาๆถูกต้องน้ำตาลอาจจะไหม้ได้ต้มให้กะทิพอเดือดแค่นั้นเองอย่า
ถ้าเปิดแรงน้ำตาลก็จะไหม้ได้ ไม่ให้มันปุ๊บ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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูกต้อง เพราะถ้าเดือดมากมันจะแตกมัน
อืม
ในช่วงแรกต้องคนบ่อยๆหน่อย
หวานมัน
น้ำตาลมันจะตกตะกอนเดี๋ยวมันจะไปไหม้ที่หม้อได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็หลังจากที่เรานึ่งข้าวเหนียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีต้องจังหวะที่ข้าวเหนียวยังร้อนอยู่นะครับแล้วเราจะเริ่มการมูนข้าวเหนียวแล้วเราก็จะนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วเนี่ยใส่ลงไปในน้ำกะทินำใส่ลงไปเลย โอเคใส่ลงไปอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเทคนิคง่ายๆเลยนะครับก็คือห้ามคนนะครับทิ้งไว้เฉยๆเลยครับไม่งั้นจะทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยเม็ดหักและแตกไม่สวยนะครับ
โอ้เชฟครับตอนนี้สวยงามมากเลย
ครับผม
อะไรครับเชฟวันนี้
เป็นแม่พิมพ์ครับอันนี้มีไว้ทำไมมีไว้ให้เด็กๆเนี่ยสามารถใช้ได้ตามใจเลยเพื่อให้เด็กๆจินตนาการเขาไปถึงไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองเชฟมี
โอเค จินตนาการ แต่ผมไม่ให้เชฟทำ
โอ้โห
เชฟต้องพิเศษไง
ไม่ใช้ก็ได้อย่างนั้นไม่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้อ่าเริ่มทำกันเลยครับเด็กๆครับ
อ่าโอเค หนึ่งจานของเราต้องมีข้าวสามสีนะลูกนะ
เด็กๆครับหลังจากเราตกแต่งจานเสร็จแล้วนะครับนำกะทิที่เราทำไว้แล้วเนี่ยราดลงไปบนข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะครับมันจะมีความหอมความอร่อยเพิ่มขึ้นอีกเอาละครับเชฟจะเสร็จแล้วนะครับเด็กๆเดี๋ยวเชฟจะราดกะทิแล้วนะเร่งๆกันหน่อยเร็วเร่ง
ใจเย็นๆค่ะรอหนูด้วย
จะ <laughs> ไม่รอแล้วไม่รอแล้วเชฟราดแล้วนะครับเชฟราดแล้วนะครับเดี๋ยวจะนับเวลาแล้วนะโอเคเชฟเสร็จแล้วครับผมเริ่มจับเวลาแล้ว
เออเชฟใจเย็นๆ สิบ เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า
ห้า
สี่
สี่สาม
สาม
สอง
หนึ่ง
ศูนย์หมดเวลาเป้ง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  ยกมือยกมือ
สวยงามมากๆครับทั้งฝีมือทั้งสามคนเลย
อ่าฮะ
อ่า อันนี้เราให้ชื่อว่าเมนูอะไรดีครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงโอวากาเสะค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
มีกลิ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรือแบบเฉพาะเจาะจงไงเต็มสิบให้เท่าไหร่ดี
อ่าอ่า อ่า
หนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยไปเลย
โอ้โ
เต็มหนึ่งร้อ
เชฟ
หหนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อย
ยเต็มหนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อยเต็มห หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเต็ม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 ไปเลยเอ
ไม่ไม่ไม่ อ่า
อมา
สุดยอดมา
น้องมินี่ล่ะครับ
อ่าแล้วมินิมินิตั้งชื่อว่าอะไรครับเมนูจานนี้
ชื่อว่า สัตว์ใต้ทะเลกับข้าวเหนียวมะม่วงบายมินิค่ะ
โอ้โห
สมมติว่าเราเปิดร้านขายก็จะเป็นเชิญชิมสัตว์ใต้ทะเลข้าวเหนียวมะม่วงบายมินิเออ
เข้ามาเลย มะม่วงวามินิอ่าอาจจะต้องใช้พื้นที่ยาวนิดนึงนะครับประมาณห้าเมตรได้
อย่างนี้หนึ่งอย่างนี้หนึ่ง เอาละครับและเฉลยแล้วนะครับเฉลยนะครับเมนูที่เชฟทำก็คือ
คือ
ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ ดอกไม้อีกทีหนึ่ง
แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงต้องมีคนชิมครับเชฟ ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ครับเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
มารสชาติดีกว่าป้อนด้วยอ้อนพ่อ
เค็มไหมหนูป้อน
จริงเหรอพ่อ
อืม
กับมือหนูยังไม่ได้ล้างมือเลยนะ
อ้าว
อ๋อนี่เค็มไม่ได้เค็มเกลือเค็มมือหนู
ใช่
คุณพ่อครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากครับกำลังดีเลยครับไม่หวานเกินไม่เลี่ยน
แล้วเรื่องของเม็ดข้าวครับเป็นไงบ้าง
โอ้เม็ดข้าวนี้กินโอเคเลยครับอร่อย
สิบคะแนนครับพ่อให้กี่คะแนนครับ
สิบเลยครับ
เต็มสิบนี่
ขอมาฝั่งมินิมั่งครับอ้าว
เต็มสิบเท่าไหร่ดีครับ
เอาไปสองร้อยเลย
สองร้อยเลย เดี๋ยวทีนี้ครับเชฟครับต้องชิมทั้งสองคนนะครับเชฟ
อ่าได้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 เดี๋ยวชิมให้
ครับผมไปครับไป
สุกนะฮะน้ำมัน
อืม
อื้อหือ
เป็นไงคะ
อร่อยเลยอร่อยเลย
อร่อยเลย
เชฟชอบกินขี้มือหนูเหรอ
น้องมินิเนี่ยเชฟชอบฉ่ำๆเนี้ยเชฟชอบน้ำเยอะ
อ๋อแล้วแต่นะเชฟเนอะบางคนก็ชอบแบบ แบบแห้งๆนี่ก็ชอบเยิ้มๆหน่อย
ๆอื้อหือ พอราดน้ำฉ่ำๆแล้วเนี่ยครับมันแทรกเข้าไปในทุกอนูของข้าวเม็ดข้าวมันมันวาวมันนุ่มมันเหนียวอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห
ครับ ของเม็ดข้าว มันมัน มันคือมันความสุข
ผมไปดวดาวอังคารก่อนนาซาแล้วนะถ้าเกิด
มันความสุขใช่ไหมเชฟ
ใช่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 
เชฟครับแล้วทั้งสองจานครับแตกต่างกันยังไงบ้าง
ครับผม ไม่แตกต่างนะครับอร่อยเหมือนกันเลยเพราะทั้งสองจานเนี่ยเราใช้ข้าวจากที่เดียวกันมันคือข้าวพนมรุ้งข้าวเหนียวเคี่ยวงูร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับเป็นข้าวเหนียวท้องถิ่นคัดมาอย่างพิเศษเลยที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย
ครับ อันนี้คือเคล็ดลับใช่ไหมครับเชฟ
ตอนนี้มันไม่รับอีกต่อไปแล้วครับพี่เอ็ดดี้
วันนี้นะครับพนมรุ้งนะฮะขอเป็นสื่อกลางระหว่างเชฟมืออาชีพกับผู้ที่รักการทำอาหารทุกท่านนะครับทุกเพศทุกวัยทุกคนครับให้เรียนรู้การทำอาหารได้อย่างเชฟมืออาชีพเพียงแค่ดูรายการเรานะจ๊ะ
เด็กๆทำได้คุณก็ทำได้นะครับ
เพราะว่าข้าวพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์
ทุกครัวมั่นใจ
มั่นใจ เย้
วันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะว่าอย่าลืมนะครับกดติดตามกดดู subscribe กดไลค์กดแชร์กดดูกันเยอะๆนะครับให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ